D J just begun.
Oh yeah, let's take a trip. Just sit back and light a slip with this and don't slip. Oh yeah, yeah, don't slip, slip, slip. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah.
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ Let's Take a Trip ก็มาสู่ part ที่ สาม แล้วนะคะ ในช่วงของการแนะนำการท่องเที่ยวมาเก๊า โดยคลิปนี้นะคะ เทปที่ สาม เนี่ย เราจะใช้คู่มือในการวางแผนการท่องเที่ยวก็คือการใช้เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวมาเก๊านะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ประจำประเทศไทยเนี่ยแหละ โดยเว็บไซต์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเว็บไซต์ที่ทันสมัยและสมบูรณ์มากสำหรับการวางแผนการท่องเที่ยวเรียกว่าบางทีประเทศใหญ่ๆอื่นๆก็ยังไม่ทันสมัยเท่าด้วยซ้ำนะคะสำหรับทางเข้า ยู อาร์ แอล สำหรับเว็บการท่องเที่ยวมาเก๊าแห่งประเทศไทยนั้นก็อยู่ด้านบนค่ะ ก็เข้าตามนี้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้อง slash index ก็เข้าได้นะคะ โดยเว็บไซต์เนี่ยก็จะหน้าตาไม่ได้ใช้ยากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีแถบเมนูต่างๆ ซึ่งเมนูเหล่านี้มันจะมีประโยชน์มากโดยการเขาเขามีการวางแผนเอาไว้เป็นระดับขั้นนะคะ ระดับหนึ่งเลยแหละ ว่าจะใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะมีอันนี้ถือว่าจะเป็นช่วงเทศกาลต่างๆ festival ต่างๆนะคะ ซึ่งอัปเดตเนี่ยเขาจะอัปเดตตรงนี้ ก็คือก่อนที่คุณจะไปคุณสามารถมาอัปเดตได้ข่าวสารได้ว่าช่วงที่คุณจะไปเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างนะคะ โอเค แล้วก็มีลิงก์โรงแรมลิงก์ต่างๆสำหรับหน้าเว็บไซต์นะคะ ทีนี้คือในการวางแผนการเดินทางเนี่ยมันจะมีเมนูตัวหนึ่ง ซึ่งทางเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวมาเก๊าเนี่ยเขาได้จัดทำเอาไว้แล้ว โดยเมนูเนี้ยก็จะมีเมนูย่อยอีกสามเมนู โดยเมนูแรกเกี่ยวกับมาเก๊าเนี่ยตัวปุ้มได้พูดไปแล้วนะคะ ประมาณตั้งแต่เทปแรกๆเลยนะคะ ส่วนเมนูที่สองก่อนที่คุณจะเดินทางเนี่ย อันนี้ปุ้มจะขอพูดในคลิปที่สามนี้นะคะ บางส่วน เพราะว่าบางส่วนอย่างเรื่องการเดินทางเนี่ย โดยเครื่องบินปุ้มได้แนะนำวิธีการซื้อตั๋วเครื่องบินไปบ้างแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดตรงนี้อยู่ ข้อกำหนดในการเดินทางเข้าประเทศ ข้อกำหนดในการเดินทางเข้าประเทศ เขตปกครองพิเศษมาเก๊าเนี่ย ก็คือว่าสำหรับคนไทยอะนะคะ จะได้สิทธิ์ที่ไม่ต้องขอวีซ่านะคะ ก็คือไม่ไม่ต้องขอวีซ่าที่สถานทูตจีน เรามีเพียงพาสปอร์ตที่มีอายุ ก็เกินหมดคือตัวพาสปอร์ตเนี่ยค่ะ ก็คือจะต้องมีอายุ หกสิบ วันก่อนที่มันจะหมดอายุนะคะ แล้วก็เมื่อคุณ ไปถึงตม.แล้วเนี่ย เขาก็จะ ปั๊มให้คุณสามารถอยู่ได้ สามสิบ วันที่มาเก๊านะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูล ดินแดนที่ผู้ถือหนังสือเดินทางของของไทยเนี่ยสามารถเข้าได้เลยโดยไม่ต้องรับการทำวีซ่า ซึ่งตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะเอาไปลงที่เพจให้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงจริงๆเคยทิ้งลิงก์เอาไว้บ้างแล้ว แต่นี้เดี๋ยวข้อมูลตัวนี้ค่อนข้างจะละเอียดกว่า ก็จะเอาไปเพิ่มข้อมูลให้นะคะ โดยมาเก๊าเนี่ย เราสามารถอยู่ได้ สามสิบ วัน แล้วถ้าคุณจะอยู่ต่อนะคะ คุณสามารถที่จะไปที่ด่านที่จูไห่ ทำวีซ่า available นะคะ ตรงด่านจูไห่ แวะเข้าไปเที่ยวที่แผ่นดินใหญ่ได้นะคะ แล้วก็กลับเข้ามาที่มาเก๊าใหม่ ก็จะได้เวลาเพิ่มอีก สามสิบ วัน นะคะ แต่ก็ถ้าอยู่นานขนาดนั้นคงไม่ใช่เรียกท่องเที่ยวแล้วค่ะ คงจะปักหลักทำมาหากินมากกว่า โอเคนะคะ ก็คืออันนี้เป็นการข้อกำหนดในการเดินทางเข้าประเทศคร่าวๆ ทีนี้ข้อมูลที่ใช้ได้จริงตรง part เนี้ย อันนี้น่าสนใจมาก อ่ะ เราจะไปดูกันทีละหัวข้อ สกุลเงินค่ะ สกุลเงินของมาเก๊าเนี่ย เป็นสกุลเงินปาตาก้า หรือเราจะเรียกกันว่า เอ็ม โอ พี หรือ ม็อบ มานะคะ สกุลเงินเนี่ยก็เรียกว่ามันจะเชื่อมโยงอัตราแลกเปลี่ยนเท่ากับฮ่องกงดอลลาร์เลยแหละ ทีนี้ถ้า เราไปจากไทยเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ คนไทยหรือนิยมที่จะแลกเงินเป็นฮ่องกงดอลลาร์ก็คือ ไป แล้วพอไปถึงสนามบินแล้วอะค่ะ เราค่อยเอาเงินฮ่องกงดอลลาร์เนี่ยจำนวนหนึ่งนะคะ ที่จะไว้สำหรับขึ้นรถเป็นเศษตังค์ขึ้นแท็กซี่อะไรเงี้ยค่ะ ไปแลกกันตรงที่ ตรง exchange แลกเงินที่สนามบินนะคะ ก็เอาเป็นม็อบออกมา ซึ่งมันเราไม่ควรที่จะแลกเป็นม็อบไปโดยทั้งหมด ควรจะแลกเป็นฮ่องกงดอลลาร์มากกว่า เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเมื่อเหลือเงินมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่า เงินที่เราเวลาเขารับซื้อคืนไปเนี่ยก็ยังได้เรทดีกว่านะคะ แล้วก็ใช้ที่ที่มาเก๊าเองเนี่ยเขารับ ดอลลาร์ฮ่องกงอยู่แล้วล่ะ พวกร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแค่พวกรถเมล์รถสาธารณะที่มันต้องหยอดเหรียญนะคะ คือใช้ ม็อบดีกว่านะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ที่มาเก๊าเองเนี่ยร้านค้าใหญ่ๆทั่วไปเนี่ย เขาก็รับบัตรเครดิต หมดทุกแบรนด์อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ยากในการซื้อของ ก็คือ และอีกอย่างหนึ่งคือที่มาเก๊าเนี่ยสามารถนำเงินมาโดยไม่มีข้อกำหนดว่าจะเอามาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ทางประเทศเราเนี่ยจะมีข้อกำหนดนิดนึงว่าให้ขนเงินไปออกนอกประเทศได้เท่าไหร่ แต่มาเก๊าเขาไม่ไม่ซีเรียสเรื่องนี้ เพราะว่าเขาเขาเปิดคาสิโนอะ เรื่องขนเงินมา ถมที่เขานี่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาอยู่แล้วนะคะอ่าฮะนี่คือข้อมูลที่ใช้ได้จริง อันแรกคือสกุลเงิน โอเค ต่อไปสภาพอากาศและเสื้อผ้าอันนี้ปุ้มเคยพูดคร่าวๆไปบ้างแล้วล่ะค่ะว่าอากาศมาเก๊าก็จะเป็น อากาศในช่วง เขาจะมี พีเรียดเนี่ยค่ะ ก็คือถ้า อยู่ประมาณเฉลี่ยทั้งปีก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ องศานะคะ แล้วก็ เหมาะช่วงท่องเที่ยวของเขาที่แนะนำเหมาะๆเลยก็คือช่วง ตุลาถึงธันวาเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงของเขาซึ่งอากาศจะสบายมีแสงอุ่นๆ แล้วก็ช่วงฤดูหนาวคือมกราถึงมีนาคม ก็จะมีอากาศหนาวนะคะ แต่ว่าช่วงที่ไม่แนะนำให้ไปท่องเที่ยวเลยคือช่วงพฤษภาคมถึงกันยา เพราะว่าแถวนั้นเนี่ยจะมีไต้ฝุ่นเข้าอยู่บ้าง แล้วก็ฝนตกชุกเลยแหละ เพราะเป็นเกาะนะคะ จึงเป็นช่วงที่ไม่แนะนำให้ไปท่องเที่ยวนะคะ ก็คือสภาพอากาศนะคะ ส่วนเสื้อผ้าก็อากาศประมาณสิบกว่า ยี่สิบกว่าองศาเนี่ยมันก็ ใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อสบายๆได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องขนโอเวอร์โค้ทอะไรไป นะคะ ทีนี้ หัวข้อต่อไปก็คือ น้ำและไฟฟ้า เรื่องน้ำเนี่ยก็ จริงๆทุกทุก ตัวน้ำประปาของเขาว่าเขาบอกว่าน้ำประปาเขาดื่มได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ไม่อยากจะดื่มน้ำประปาการหาซื้อน้ำของเขาเนี่ยราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ส่วนเรื่องปลั๊กไฟเนี่ย เนื่องจากหน้าตาปลั๊กเขาเนี่ยจะไม่เหมือนของประเทศเรา ฉะนั้นเราควรจะติดพวก Universal ปลั๊กไปด้วยนะคะสำหรับการใช้งาน อันนี้สำคัญมากเลย ถ้าไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย บางทีคนจะนึกไม่ถึงนะคะ สิ่งที่แบบต้องเตือนตัวเองเลยคือเรื่องปลั๊กไฟ คือต้องหาข้อมูลนะคะว่าแต่ละประเทศเนี่ยใช้ปลั๊กไฟรูปแบบไหน หรือซื้อ Universal ปลั๊กที่มันใช้ได้ทุกประเทศติดตัวไว้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่มีมันลำบากมาก นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่อง สถานพยาบาลต่างๆนะคะ อันนี้ก็ถ้าใครเข้ามาเว็บไซต์ก็สามารถจดได้เลย เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรหรือ ถ้า ชัวร์เลยเนี่ยก็เบอร์สถานทูตค่ะ ช่วยคุณได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งปุ้มแนะนำมากสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสกับมันหรือว่าเออไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่จริงๆมันสำคัญมากคือการทำประกันนะคะทำประกันการท่องเที่ยวซึ่ง มีบริษัทหลายบริษัทเลยแหละที่ที่รับทำประกันการท่องเที่ยวเรื่องเบี้ยประกันก็ไม่ได้สูงมากมีตั้งแต่เรทประมาณห้าหกร้อยยันหลายพันซึ่ง ข้อมูลตรงเนี้ย แต่ละประกันเนี่ยเขาก็จะมีว่าดูแลเฉพาะ เรื่องรักษาพยาบาลหรือว่าดูแลของคุณถึงขั้นที่ว่าถ้าเครื่อง delay ก็จะมีเงินชดใช้กระเป๋าหายมีเงินชดใช้อะค่ะซึ่ง ตรงเนี้ย ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันได้ใช้มันคุ้มคือมันจ่ายเบี้ยประกันไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเจ็บป่วยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าประเทศไทยมากนะคะแล้วก็ ถ้าเครื่องมัน delay มีเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เรา delay อยู่และนานมากมันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่คุณ control ไม่ได้อะ อืม ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็จะมีคุณสามารถเคลมเรียกกลับมาได้หรือว่าคุณตกเครื่องอันนี้ถ้าเบี้ยประกันสูงนิดนึงคุณตกเครื่องคุณยัง ซื้อตั๋วไปแล้วก็เคลมกลับได้ฉะนั้นมันมีความจำเป็นมากนะคะสำหรับการทำประกันการท่องเที่ยวโอเคนะคะ ต่อไปก็คือเมนูการสื่อสาร ก็คือ ที่มาเก๊าเนี่ยเขามีบริการ Wi-Fi ฟรีนะคะ อยู่ตั้งแต่สนามบินหรือก็คือศูนย์หรือก็ ตั้งแต่สนามบินเลยแหละสามารถติดต่อได้หรือว่าคุณสามารถ เข้าไปที่เว็บไซต์ ขอ Wi-Fi ฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวได้นะคะก็จะมี Wi-Fi ช่วงประมาณ ปี ปีที่ปีสองปีก่อนเนี้ยระบบ Wi-Fi ฟรีก็คือเริ่มมีแล้วแหละแต่ก็ ยังใช้ได้ไม่ครอบคลุมมากนะคะแต่ว่าล่าสุดที่สอบถามเพื่อนเนี่ยเขาก็ว่ามันค่อนข้างครอบคลุมแล้วแหละนะคะ นะฮะก็ นี่นะคะ ไร้สายบริการ Wi-Fi Go แล้วก็ หรือไม่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีตามห้องสมุดสาธารณะได้ทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ Wi-Fi Go ที่จะไว้สำหรับ Register นะคะสำหรับขอ Account Register ก็จะมีวิธีอยู่ ว่าจะ Connect ยังไงนะคะ ก็ถ้าจะไปแล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าตัว อุปกรณ์ของคุณเป็นแบบไหนก็มาดูวิธี Setting ที่นี่นะคะ นี่คือการส่วนบริการโทรศัพท์เนี่ย เขาก็มีบริษัทโทรศัพท์สาธารณะอยู่รอบๆเมืองจำนวนมากเลยค่ะไม่มีปัญหา ไปรษณีย์ก็ มีอยู่หลายที่สำหรับคนที่ชอบส่งไปรษณีย์กลับมาที่บ้านนะคะ จริงๆตรงตรง Central Square จะมีตู้ไปรษณีย์อยู่ให้คุณซื้อโปสการ์ดเขียนชื่อหยอดที่ตู้ก็ส่งกลับมาได้ด้วยนะคะ อีกเคสหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แนะนำว่า ไปต่างประเทศเนี่ย ไม่จำเป็นต้องงก ก็คือว่าเราสามารถจะเปิดโรมมิ่งได้แต่เราไม่ต้องเปิด Data Roaming เพราะว่าที่มีปัญหาจ่ายแพงส่วนใหญ่เป็น Data Roaming มันมีการไหลของเน็ตเราปิด Data Roaming ได้แต่เปิด Roaming เอาไว้ แล้วก็ เราไม่รับสายเราก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเห็นเบอร์หรือว่า ให้รับ เอส เอ็ม เอส เผื่อมันจะมีธุระ อะไรสักอย่างจากเมืองไทยมันก็ยังแบบ อุ่นใจที่ยังติดต่อได้นะคะฉะนั้นตอนที่คุณโทรไปหา call center เนี่ยขอเปิดเบอร์ roaming ของคุณคุณก็แจ้งเขาไปเลยว่าคุณไม่ต้องการเปิด data roaming เพราะว่าที่มาเก๊าเองมี Wi-Fi ให้คุณใช้อยู่แล้วแหละหรือว่าถ้าอยากให้สะดวกขี้เกียจเดินหา Wi-Fi คุณก็ไปซื้อซิมของเขาอะค่ะที่เป็นพวก Data Net อะค่ะ ใช้แล้วก็มีเบอร์ตัวเองเก็บไว้ ด้วยเครื่องนึงหรือว่าตอนเย็นจะมาเปิดทีเพื่อเพื่อเช็คก็เปิด roaming เอาไว้ได้นะคะ โอเค นะคะ ทีนี้ส่วนที่พักเนี่ยเดี๋ยวปุ้มจะคุยอีกทีนะคะว่าเราควรเลือกที่พักยังไงซึ่งมันมันขึ้นอยู่กับแหล่งท่องเที่ยวที่คุณเน้นด้วยล่ะค่ะ ตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวปุ้มจะคุยอีกทีส่วนการคมนาคมในพื้นที่ ก็คือว่า รถประจำทางของมาเก๊าเนี่ย เดินทางไม่ค่อยยาก นะคะตรงป้ายรถเมล์เขาเนี่ยจะมีบอกไว้หมดเลยแหละว่ารูทเดินทางของสายนี้มันไปไหนถึงไหนนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงก็อยู่ประมาณก็คือถ้า คือมาเก๊าเนี่ยจะมีเกาะอยู่ประมาณสามเกาะถ้าเดินทางภายในเกาะก็จะประมาณ สามปาตากาสนะคะก็สามปาตากาสก็ประมาณสิบกว่าบาท จนถึงข้ามเกาะก็ประมาณหกถึงเจ็ดปาตากาสนะคะ ก็คือ ขึ้นขึ้นรถไปปั๊บก็หยอดตู้นะคะก็เขาก็ไม่ได้มีกระเป๋ารถเหมือนของเราเดินทางก็ไม่ยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่มาเก๊าอะเขาจะมีการเดินทางรูปแบบหนึ่งที่ ที่ทำให้เราประหยัดมากแล้วก็สะดวกก็คือ ตรงจุดแหล่งใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นจาก ท่าเรือ สนามบิน แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวอย่างพวก Central Square เนี่ยเขาจะมีจุดขึ้นรถบัสฟรีนะคะ เพื่อจะไปยังโรงแรมต่างๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่โรงแรม ที่ มีรถบัสฟรีใช้บริการกันบ่อยๆ หรือว่ามีรถเยอะเนี่ย ก็คือพวกเวเนเชียน ก็คือว่าสมมุติคุณอยู่เกาะใหญ่เกาะมาเก๊าเนี่ย คุณอยากจะเดินทางข้ามเกาะไปไทปาไปโคโลอาเนี่ย คุณสามารถนั่งรถบัสฟรีของเวเนเชียน ของกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้โดยก็จะประหยัดขึ้นกว่าการที่นั่งรถประจำทางหรือว่ารถ แท็กซี่นะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงรถประจำทางและทีนี้ก็คือพูดถึงแท็กซี่ ที่มาเก๊าค่าแท็กซี่ไม่แพงนะคะ สามารถที่ถ้านั่งกัน สองสาม คนเนี่ย ราคาก็พอๆกับประเทศไทย แล้วก็สะดวกกว่านะคะ แล้วก็ คือมาเก๊าเป็นเกาะเล็กค่ะ นั่งยังไงก็ไม่แพงมาก นอกจากว่านั่งจากตัวเกาะใหญ่ของมาเก๊าเพื่อจะไปเกาะโคโลอาน ซึ่งไกลสุดอันเนี้ยค่าใช้จ่ายคือเวลาข้ามเกาะเขาจะมีชาร์จนิดนึง ซึ่งแพงสุดน่าจะไม่เกิน ห้าร้อยบาทแหละ เรียกว่าข้ามไป สามเกาะแล้วยังไงก็ไม่เกินห้าร้อย แต่ว่ามันมันสะดวก มันสะดวกกว่ามากนะคะ ถ้าถ้าคุณมากันสักสี่คนเนี่ยก็ตกคนละร้อยแล้ว นี่เดินทางได้แบบรวดเร็วกำหนดเวลาได้ ก็แท็กซี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ ไม่แพงมากนะคะ ทีนี้ ก็จะมีพวกเช่ารถขับเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าเช่ารถขับเองอันนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะต้องติดต่อร้านเช่ารถ ซึ่งซึ่งถ้าถ้าคุณแบบินกับ Air Asia เอง Air Asia เองจะมีบริการ ติดต่อรถเช่าให้ด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่จะเช่ารถขับเนี่ยก็ตัวเองก็จะต้องมีใบขับขี่สากลด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละเรทเนี่ยอันนี้ต้องคุยกันกับ บริษัทรถเช่าเองนะคะ แต่ว่าการขับรถของมาเก๊าเนี่ยเขาจะขับ พวงมาลัยซ้ายนะคะ ต่อไป อ่า อันเนี้ยเป็นเมนูก่อนที่คุณจะเดินทาง ต่อไปเมนูอีกเมนูหนึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมาก ก็คือเครื่องมือวางแผนการเดินทาง น่าสนใจตรงที่ว่า มันเป็นแบบ การวางแผนเหมือนโปรแกรม Interactive เลยแหละ คุณสามารถเลือกสถานที่ที่คุณจะไปได้แล้วก็โยนมันเข้าไป นะคะ เลือกวันได้ด้วย อ่า วันจะออกเดินทางวันไหน จำนวนกี่วันเขาจะทำเป็นบล็อกบล็อกให้นะคะ แล้วก็โยนเข้าไป แหล่งที่สองเสร็จ ทีนี้ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆเป็นวางแผน แต่เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าจากจุดเนี้ย ไปจุดเนี้ย จะแสดงเส้นทางรถบัสให้ได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมันมี หานี่ไง ถ้ามันมีรถบัส แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวปุ้มจะคุยรายละเอียดตรงนี้กันนำมาใช้ จริงๆตอนที่ว่าเราเริ่มแนะนำ สถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ